รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันก็ฟัง พ่อแม่เพิ่นเว้าให้ผู้นั้นฟังผู้นี้ฟังก็จำจื่อมานำเพิ่นไป ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังก็ เว้าต่อต่อกันไปเรื่อยเรื่อย ปากต่อปากลูกต่อลูกต่อหลานไปเว้าไปเรื่อยเรื่อย
แล้ว
มันสิบ่ได้เรียนว่าซั่นเถาะผู้ฟังก็ฟังไปแล้วก็ผู้ผู้มี หัวคิดดีก็จำเอาไปเว้าสู่หมู่สู่พวกฟังไป ผู้จำดีมันก็บ่บ่โดนครับ ผู้หัวดีก็จำเพิ่นเล่าเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็จำได้ก็มี ผู้ลางคนก็ฟังไปฟังแล้วก็ถิ้มไปบ่จำผู้ลางคนก็จำเอาไปเว้าสู่เพื่อนฟัง มันก็เกี่ยว กับชีวิตก็แม่น ก็เคยมันเขาเจ้าประสบการณ์มาก็เลยเว้าสู่กันฟังมันเป็น แปะแปะเรื่องจริงพู้นแหละ ส่วนมากก็ดาย เขาเจ้าสิเอามาแต่เรื่องจริงเพราะว่าคนแต่ก่อนมันก็โง่มันบ่คือคนสมัยซุมื้อนี้ บ่ได้มันบ่ค่อยได้ สืบทอดเขาบอกว่าเขาบ่สนใจเด็กน้อยซุมื้อนี้ เว้าเว้าไปแล้วเขาก็บ่รู้จัก เล่านิทานเขาก็บ่ค่อยรู้จัก เว้าผญาเว้าหยังจั่งซี้เขาก็บ่รู้จัก ครับมันก็สิหายไปเรื่อยเรื่อย บ่มีคนสืบทอดไปแต่ตาก็บ่ค่อยได้เว้าโดนแล้วหลายปีแล้ว หลายสิบปีแล้ว ยี่สิบสามสิบปีบ่ บ่ค่อยได้เว้า แต่ก่อนเว้ามันก็ได้หลายเรื่องเว้าไปหลายก็ เดี๋ยวนี้มันจำบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีคนสนใจฟัง การงานมันก็หลายกว่าเก่า มันบ่คือคนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่งานมันก็บ่หลาย เวลาว่างเราก็ไปชุมนุมกันไปเว้าตลก เฮฮาเว้าม่วนซื่นกันแบบพื้นบ้านเราหั้นนะ ก็สิมีนิทานเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเว้าสู่กันฟัง แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อย เศรษฐกิจมันบ่คือเก่าแล้ว คนก็ไปทำการทำงานแล้วก็บ่ค่อยสนใจ มันเลยน้อยผู้ที่สืบทอดไว้ ผู้ที่เคยรู้เคยเว้าไปก็หลงลืมไปเรื่อยเรื่อยไป มันก็เลยบ่คือเก่าปานใด ก็อยากให้อนุรักษ์ไว้อยู่ แต่ส่วนมากเขาเจ้าก็อนุรักษ์เขาก็อัดเทปอัดหยังไป มันก็บ่มีเวลาสิได้ฟังได้เบิ่งอีกคือเก่า ก็ดีอยู่ คิดว่าดีอยู่ ลูกหลานมันสิได้สืบทอดกันไป ถ้าบ่เขาบ่เฮ็ดไปจั่งซั้นมันก็สิบ่ค่อยรู้จัก ถ้าเขาเฮ็ดไปมันก็สิผู้มีเงินมีคำก็สิได้ซื้อมาเบิ่ง สืบต่อกันไปเรื่อยเรื่อย จั่งว่าเขาบ่สนใจมันก็ยังสิไคอยู่ เขาเฮ็ดไว้ หาผู้สิเว้านี่มันสิหายาก ส่วนมากก็บ่ค่อยอยากมีล่ะ จั่งบ้านเรานี่ก็บ่ค่อยมี นิทานพ่อเฒ่ากับลูกเขยเนาะ พ่อเฒ่ากับลูกเขย ลูกเขยปัญญาดี พ่อเฒ่าก็พ่อเฒ่าคนโง่ มื้อหนึ่งเพิ่นก็พาลูกเขย ลูกเขยชวนพ่อเฒ่าไปเก็บตอง เก็บตองไปฮอดป่าแล้วก็เก็บตองได้แล้วก็ใส่กะทอ ลูกเขยก็สิให้พ่อเฒ่าหาบมาบ้าน พ่อเฒ่าเก็บตองคนละทาง บัดนี้ก็ลูกเขยก็ได้ตองครึ่งหนึ่งก็เข้าไปอยู่ในท่อ เอาตองปกเจ้าของไว้พ่อเฒ่ามาก็มาเก็บตองใส่กะทอเต็มแล้วก็เอิ้นหาลูกเขยบ่เห็นมัดซะแล้วก็หาบมา ว่าลูกเขยไปไสลูกเขยหลงป่าไปไสหาบมาบ้าน ลูกเขยปัญญาดี พ่อเฒ่าบ่มีปัญญา หาบมามาฮอดบ้านก็มาออก ออกมาฮอดบ้านก็เอา พ่อเฒ่าแก้กระท้อก็ออกมาจากกระท้อโอ้มึงปัญญาดีปานนี้ติ ว่ามัน สิให้พ่อ หาบเอ้ยย่างมามันให้พ่อหาบมาตัวนี้ว่าซั่นมื้อรุ่นมาก็ไปเก็บอีก ไปเก็บอีกแล้วก็ พ่อเฒ่าสิแก้เผ็ดลูกเขย ก็เลยเข้าไปอยู่ในท่อคือลูกเขยบัดนี้ ให้ลูกเขยหาบมาลูกเขยก็เก็บมาเต็มคือเก่าก็มามัดมัดดีๆแล้วก็หาบมา ได้สองอันหาบมามาฮอด ฝั่งน้ำแล้วก็มานอน เออมาอาบน้ำ มาอาบน้ำแล้วก็วางกระท่อไว้ ฝั่งสะพานมอมอ ลูกเขยก็อาบน้ำเสยเลยบัดนี้เลยตั๋วว่าโอ้ย ลูกเขยว่าสร้างมาแล้วเนาะบัดนี้สิมาเหยียบกระท่อ ตอง กูละเนาะบัดนี้ว่าซั่นพ่อเฒ่าว่าลูกเขยฮู้ในหั่นโอ้โอ้เหยียบเหยียบว่าซั่นลูกเขยว่าพ่อเฒ่าอยู่ในหั่นก็ย้าน สร้างเหยียบดิ้นบักใหญ่เลยตกน้ำพุ่นแล้วบัดนี้ พ่อเฒ่าก็เลย ลูกเขยก็ได้โจมขึ้นมาเจ้าเขามาอยู่หยังนี้พะนะว่าว่าให้ลูกเขยบ่ว่าให้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็ว่าห่วยแต่มึงยังให้พ่อหามเด้ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เข้ามาบ้านคือเก่าอันนี้ก็นิทานอันนี้ก็สอนให้ว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด เพิ่นว่า ญาพ่อกับเณรน้อยก็เนี่ยอยู่กันสองคน วัดก็วัดป่า หลวงพ่อก็ถางเดินวัดไปนำ สิปลูกปอว่าซั่น สิปลูกปอ เลี้ยงซื้อม้ามาเลี้ยง เณรน้อยว่าโอ้ย หลวงพ่อ ข้าน้อยสิขี่สิขี่ลูกมันว่าซั่นซื้อม้าแม่น้อว่าซั่นว่า เออซื้อม้าแม่มันจั่งสิแพร่เพิ่นว่านั่นล่ะลูก ลูกมันได้ลูกมาแล้วข้าน้อยสิขี่ลูกมันว่าซั่น ย่าพ่อว่า ห้วยขี่บ่ได้ หลังมันสิแอ่นว่าซั่นว่าห้วยเณรน้อยก็มีแต่สิขี่ลูกเดียว บ่ได้สิขี่ลูกเดียวมันได้มาก็สิขี่ลูกเดียว เอาไปเอามาก็ตีเณรน้อยจนหัวแตก พอ นี่อันนี้บ่ทันได้ บ่ทันได้ มามาแล้วตีกันแล้ว ฆ่ากันแล้ว นี่นิทานอันนี้ก็สอนให้รู้ว่า ยังบ่ทันได้มาก็อย่าสิฟ้าว ตีตนไว้เอ้ยตีโพยตีพายไปก่อน ที่เจ้าของได้มาว่าซั่นเรื่องยังบ่ทันได้ฮอดเพิ่นว่า
บัดนี้มาฟังเรื่องสาวปือ ไปกรุงเทพโดนกลับมาบ้านเว้าเล่าว่าเปลี่ยน แต่ว่าเล่ากับบ่องนี่
เออ
มาหอดบ้านย่างหาเล่นน้ำผู้นั้นผู้นี้หายามพี่ยามน้อง
ยายค่ะ คุณยายสบายดีเหรอคะ
โอ้โหว่าไทย
ถามเฮียนนั่นเฮียนนี่เห็นไผก็ถามสาวปือ
เออ
ใครแน่อยู่เล่าก็เลย บ่ลืมพี่ลืมน้องแต่ว่าบัด
กูจะไปฮู้ตีวะดิ
ลืมเว้านี่แล้วมองมัน
เออ เออ
เล่าไทยแจ๊ะแจ๊ะ แวะเขาเฮียนนั่นก็ไปเฮียนนี่
ไปก่อนนะยายจ๋า
ย่างได้เล่นแอลอันแดนอันแดนแล้ว เขาก็เล่นกันมันก็บ่คือดอกแอลแล้วบ่มี มาหอดเฮียนไปไงนะ
คุณยายทำอะไรอยู่คะ ตาบ่มื่นบ่ตาไปไหนไปขายทานแล้วโอ้ยไม่ได้มาบ้านโดนตาเสียแล้วเหรอท่านโอ้ยน่าสงสารตาจังเลยนะยายเออไปอยู่น้ำเล่าซะถ้ามึงสงสาร มึงมาจากกรุงเทพเมื่อใดไหลอีปือว้ายไม่ใช่ปือแล้วนะยายชื่อก้อยแล้วไม่ใช่ปือนะ ชื่อก้อยจ้า โอ้มึงชื่อก้อยวัดที่ปือ ว้ายยายก็เลย
ว่าแล้วก็ไป สาวปือ
เออ
หาเลาะบ้านมันต่อไปผู้เบาเห็นเขาก็แซวแล้วว่านี่ว้าผู้ใดล่ะสูนั่น
โอ้โก้กระโดดเนี่ยแถวท่านป้าด
เออ
บ้านมาจากกรุงเทพไม่ที่ไหนท่าน
สาวปือแล้วก็ย่างไปแล้วก็ นี่ท่าน มันอีปือบ่สูนั่นท่าน
มดสาด
อีปือก็คักท่านท่านว่าแล้วผู้เบาเขาก็แซว
ผู้สาวไปใส่นอท่านฮะ อะไรเกาะท่านว้ายสาวปือเบาไทย เฮ้ย มาลามาพี่ละแต่เนี่ยอย่ามาเรียกฉันปือนะ
เอาท่านผู้เบาว่า
ฉันไม่ได้ซื้อปือแล้ว ฉันชื่อก้อยรู้ไหม ว้ายซื้อเป็นแต่เป็นขี้กระตือกแท้ละ เนี่ยอย่ามาทะลึ่งฉันนะเดี๋ยวตบชักเลย
ว่าแล้ว
ฉันไม่คุยแล้วพวกนี้
ท่าน
ทะลึ่ง
ท่าน
เฮ้ยมันนอก ฉันไม่คุยด้วยหรอกท่าน ฉันหุนหวย
ไปออดหลอดแล้วบ้านนี่สาวปือย่างของในบ้านผู้เบากันแล้ว พอใจไร เออไปแซวผู้สาว
ไปแล้วล่ะสาวปือ
สาวปือก็ย่างแจงด่าเขาในบ้าน
ยายคะ
ท่าน
เอามันคือเบาไทยละบาทนี้คุณยายยังแข็งแรงอยู่นะคะ เออแข็งแห้งอยู่ท่านโอ้ยกูอยากหัวได้บาทนี้ท่าน อยากหัวอะไรคะ โอ้ยมึงคือเบาๆเล่าบ้านเฮาแน่
พูดไม่ได้ดอกยาย
หนูไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
เข้าไปแล้วสาวปือบาทนี่
มื้ออื่นมื้อฮือนี่หนูก็จะกลับแล้วนะยายท่านหนูไม่อยู่แล้วบ้านนอก
ท่านตวนเติบหมาแลนมาใส่บาท
เส เสเสไล่มาให้ข่อยแล้วหมาสิกัดควาย
เปิดออดรอดบ่สาวปือว่ะดิ
ดีก็ สอนลูกสอนหลานให้รู้จักว่าอันนั้นมันผิดอันนี้มันถูก เปรียบเปรยใส่ว่าตัวนั้นผิดตัวนี้ถูกสอนคนไปทางอ้อมนะ แต่เพิ่นแต่สมัยก่อนเพิ่นเว้ากันจั่งซั้น เพิ่นสิเว้านิทานเปรียบเปรยให้ลูกหลานฟัง ผู้ ฉลาดก็สิเข้าใจ ผู้จั่งหนึ่งก็ถือเป็นความบันเทิงเป็น นี่ไป ผู้จั่งหนึ่งก็ฟังแล้วก็แล้วไปผู้จั่งหนึ่งก็ถือไปเป็นคติเตือนใจ ให้ลูกหลานสืบทอดไว้ เพื่อ สิให้รุ่นหลังหลังรู้จักไปนำผู้ที่สนใจก็อยากให้ เผยแพร่ไปให้มันรู้จักไป เรื่อยเรื่อยไป ตาก็คิดว่าดีอยู่อยากให้ลูกหลานรุ่นใหม่ อนุรักษ์ สืบทอดเรื่องหมู่นี้ไว้ พอได้เว้าสู่กันฟังเป็นรุ่นเป็นรุ่นต่อไป ครับ นั่นขอให้ยืนยาวมั่นพันปีอย่าได้ขาดเด้อให้สมดังบาทพระคาถาว่าโสวัทละโท ให้พวกเจ้าได้สมดังปรารถนาสุขิโตวิรุฬโห ให้เจ้ามีความสุขทุกข์อย่ามีมาใกล้พุทธศาสเนอโลโคโลค่าไข่แนวใดให้เหินห่างสุขิโตโหหิสหสัพเพหิทั้งครอบครัวหมู่เจ้าให้ยืนมั่นสู่คนเด้อลูกหลานเอ้ยสาธุ